สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่ง ในมื้อนี้เช้าดีมาฟังการสู่ขวัญแต่งงาน นะเป็นบทสูตรแบบดั้งเดิมโบราณ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบทหนึ่งที่มีความขลังมีมนต์ขลัง นะครับบางเทื่อเจ้าภาพนะ อยากจะฟังแบบโบราณ นะ เฮาผู้เป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญเฮาก็ต้องสามารถจัดให้ได้ สิมักกลอนเก่ากลอนใหม่ กลอนกลางเก่ากลางใหม่ก็ได้นะครับพ่อพราหมณ์ต้องสามารถจัดให้ได้ ตาม บริบทนะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสม นะครับท่านี้ก็เพื่อว่าอย่างเพื่อว่าบางเทื่อก็ ให้มันมีแตกต่างไปแน่นะอย่าเสียแต่บทเก่าๆหลาย เพราะว่าคนเขาฟังนี่โอ้ยเขาก็ฟัง บอกไงอาจจะอยากฟังกลอนใหม่กลอนเก่าเนี่ยมันฟังดูแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลอนใหม่ๆเขาก็ตั้งใจฟังขึ้นมา ไปบ่งหันได้ยิน ว่าจังซี่ไปบ่งหันได้ยินว่าจังซั่นแต่ เฮ็ดให้เฮา รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากขึ้นหลายขึ้นนะมีความน่าสนใจมากขึ้น นะครับพ่อพราหมณ์เฮาก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อเจ้าภาพหรือคนฟังคือกันนะความรับผิดชอบเฮาคือการฝึกฝนเฮา ให้ได้หลายบท นะครับ ท่วงทำนองของเฮาก็ต้องพัฒนาให้มันม่วนขึ้นเรื่อยๆนะหม่องใดมันสิม่วนหม่องใดมันสิเฮ็ดให้คนเขา สะออนเฮ็ดให้คนเขาเข้าถึงนะเฮาก็เฮ็ดไปพัฒนาไป นะครับฟังแล้วนะก็ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ล่ะ <laughs> กดเป็นบ่ล่ะพ่อใหญ่ ฮอดแม่ใหญ่พุ่นละ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ แต่เฮากดไลค์กดแชร์ไว้แล้วเนี่ยต่อไปมันสิเห็นง่ายนะ คลิปของผม หรือว่าเฟซของผมมันสิเด้งขึ้นไปหาพ่อ เข้าไปหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เร็วขึ้นหาได้ง่ายเป็นจังซั่นเอามาฟังเบิ่ง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุ ภวัง ชัยมังคลัง ตัตโต โลกัง สุขัง พลัง อาวาหะ วิวาโห ชัยมหามงคล วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อมตะโชคตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้หากแม่นขันไม้แก้ว ขุนนางขุนแม่นแล้ว จึงได้แต่งพาขวัญยวนสนล้นสายลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปัดน้อยสร้อยสังวาลอาหารหลายเหลือมากสรรพภาคพร้อมสู่อัน มีทั้งผู้พานและหมากกีบเฝ้าฟังหีบดาวดามาลาหอมห่วงเฮาเล่ากองแก้วใส่ผ้าขวัญ ชวนกันมามวนเต้า ข้าวต้มกล้วยบายศรีมีทั้งไข่หน่วยดี เกียงปอนพระยอดไทยทศพลยาน องค์มาแต่เมืองฟ้ากวัดแกว่งหน้าทักสื่อขุนศรีขุนพันสมศรีสันงามสภาท่านจึงมีพระราชอาญา ปลงสิทธิชัยอาภรณ์บวรแสนวิเศษ อติเรกเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคลังดังนี้เป็นเขา ปรากฏเขาเป็นปีสำริดที่ ชัยโชคประกอบอยู่เป็นมิ่งเมียขวัญ ตามสมควรโบราณแต่งไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคตรโพดเข้าไว้เงินขาว ลูกสาวกกลูกสาวกลางและลูกสาวหล้าเพิ่นขาดค่ามากบ่อยากแทนดีหลี คุณแปลงดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายายฝนห้วยห้ำปีใหม่ฟ้าห้ำห้องเดือนสาม ฝูงบ่าวห้ามมาโอมนางงามคากวงบ่ให้ห่างเป็นสอง ขอเป็นน้องหักยิ่งลูกแก้วกิ่งพระสงฆ์ฝูงวงศาตายายเบื้องปูเจ้าหูแล้วตกแต่งปูนแป้งหักคำแพงลูกแก้ว ปูนแป้งแล้ว จึงย่อมามีทั้งอำพาหอมห่วงเห่าเครื่องหับเจ้าเหลือหลาย ทั้งตายายพ่อแม่เฒ่าแก่ พร้อมสาวบ่าวนงห้ามมาซอยย่อภาควันเบื้องขวาเจ้าอยู่ลีไล มาซอยย่อภาควันเบื้องซ้ายเจ้าอยู่ลีเลียนเวียนซ้ายและเวียนขวา นั่นแม่นชายทงแจกเหล่าฝูงผู้เฒ่านั่งถึงบนบัดนี้คอยจากเชิญเอาควันผัวเจ้ามาเทียมเนื้อ มาอยู่เฮือในเคียงคอยจากเชิญเอาขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมขัวทางขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาชมเชยควันคู่แก้วมาหอดแล้วทานดอกขุมฟูมบานจุมเจือแม่นดอกทานเขาทาดดอกเขาควรตาเกษางามตั้งไหล เทียมเท่าไม่วันดีควันชมสีสองเจ้าก็ให้มาอยู่เต่าในคิงมือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปซอกใส เก็บดอกไม้มาลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญเจ้าอยู่ข่ายใจยา ยามคนมาหันหาวแห่นแห่เท่าบาคานในวันวันสมซื่นแห่เจ้าคืนหานางตีนหัวหางคูดนา ลาวเล็กหลากพี่หลวง ในหลวงทำเก่าไว้ที่นั่งให้สมควรบลบวน แทนแต่งไว้แบ่งให้เป็นกูมานำลูกแก้วพ่อแม่เฒ่าแก่ผูกแล้วให้เป็นผู้ เทียมสอง ให้เจ้ามาปุ่นปองเป็นลูกพ่อผูกไว้เป็นนอแทนเฮือนสองบุญเฮืองลูกกล้าหักเกิงหน้าเทียมท่านก่อยจากเชิ ญเอาขวัญบาคานให้จะมาเทียมไหลละไมเนื้อผิวบางสมนางงามอยู่ท่าอินฝากฟ้าปุนแปงให้จะมาเฟื่อแฝงเมียแพงถึงเท่าหอยขวบเข่านานยิงเจรคานให้เจ้ามีบุตรตายิ่งใจยาหน่อยค่อยสวงใสพ่อแสนของกับแน่นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมามิงอ่านคำพยาธรรมตนองอาจฤทธิเดชกาลือซาตามตำราเก่าไว้ อินทันไทย ถวายพรเป็นคำสอนสั่งลูกโตกันแก้วหับผ้าขวัญ คือดังสวรรค์มาตั้งแต่งอินเท้าแบ่งไขสอนดอกไม้ซ้อนแซมเก่าคอยจากเชิญขวัญเจ้าพร้อมพำทั้งสอง ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย ยามเมื่อตาเว้นคำลงลาป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงลงลาป่าใหม่ให้ขวัญนางมาเทียมนางยาสาแม่เจ้าแอมสวมถาของหา มีทั้งผ้ากาสาแผ่ลายสอนเสือลัดสมีแก้วเหือปักเจ้าไม้แดง ขวัญจอมแพงให้เจ้ามา เทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ฝากฟ้าแดนไกลให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ยให้เจ้ามาสาเกตเก่าทัดดอกบัวราพันให้เจ้ามาทา จันมันแม่เจ้าแต่งไว้ให้เจ้ามาทัดดอกไม้ของเกศสวยรวย มวยผมยาวประสงค์ใส่ซองฝูงพี่น้องภายใต้คอยหานางธิดาบ้านเหนือมาคอยเบิ่งหน้าเจ้า เปิ้นสาเจ้าบุญกวงสู่ภายให้เจ้ามาเสวยง่ายผ้าขวัญแต่งไม่ให้ได้ป้อนเข้าไข่ขวัญเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณแต่งไว้หมอบอกไว้ว่ามือนี้วันนี้ คอยจ้างเอาสองสี เฮียงหมอนสอนเสื้อให้เจ้าได้สืบเสื้อพ่อแม่แทนเฮือน ถึงปีเดือนฝนห้วยห้ำห้องห้ำวัน 7-8 ค่ำให้เจ้าอยู่จำศีล วัน 14-15 ค่ำให้เจ้ายินดี ตักบาตรอย่าให้ขาดทานศีลภาวนา ขวัญตาให้เจ้ามาอยู่ตายิ้มแย้ม ขวัญแก้มและขวัญคางขวัญเอวบาง ขวัญนมพังพร้อม ให้มานั่งล้อมอ้อมอยู่พาขวัญ ว่ามาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ย มื้อนี้แม่นมื้อดี วันนี้แม่นมื้อเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ข้าท่านได้แทนเฮือนก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนตื่นให้ได้เงินแสนก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนเท้ากายแขนนางก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ เข้าเต็มช้างล้นคือก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ 3 วันให้เจ้าได้แก้วมงคลมาถ้าเจ้าเนอ 5 มื้อให้เพิ่นได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเนอ ให้แขนเท้ากายแขนนางสวงสบายพร่ำพร้อมให้อ่อนน้อมตั้งต่อชมเชย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง เจ้าอย่าได้กล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซ ไล่หมาให้เจ้าว่าเสีย ไล่ควายให้เจ้าว่าเฮ้ย เจ้าอย่าได้ดื้อเตะเตียวซุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตรเจ้า อย่าปากโพดสรรพสิ่งอันใด ให้เจ้ามีใจใส ต่อนางแก่นไทย เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักแม่ผัว อย่าสิเว้านัวนัว ควรผัวเซิงสู่เจ้าผู้ฮู้นักปราชญ์ ฟังธรรมถึงเดือนดำ อย่าได้ไปเที่ยวเล่นยามค่ำ เฮือนหลังต่ำนั้นแม่นเฮือนอา ชายคาสูงหลังใหญ่กะทอดใส่ป่านลม หลังกลมนั้นแม่นเฮือนพ่อเกยซานต่อ หลังสูงแม่นเฮือนลุงแลเฮือนป้า หลังหน้ากว้างดังใส่แขนนาง ลายลวงกลมฮูปน ก มุงกระเบื้องดินขอม มีหอเย็นหลังสูง พร้อมภาพโฮงมาสาดอ่านหิงอาชาใน ให้ในเฮือนโฮงน้ำบ่อแก้วหลังนั้นพอให้แล้ว แก่ลูกทั้งสอง ให้เจ้ามาปุนปองกินทานยาให้ ให้เจ้าได้หยาดน้ำยืนยิ่งเทียราคา ได้กินซี้นให้เจ้าส่งเฮือนอา ได้กินปลาให้เจ้าส่งเฮือนย่า เพิ่นสาเจ้าบุญกว้างสู่ภาย ได้ลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้เจ้าได้ลูกแก้วเกิดฮ่วมอุทร ให้เจ้าได้ฟังคำสอน ตายายพ่อแม่ ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเหลียวดูชาย ตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลดูสู่ ยามแลงให้เจ้าหาพาเข้า ถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้างาย อย่าได้นอนหลับหลาย ตื่นสายผิดฮีต จีบหมากไว้ประสงค์แต่งผ้างาย เจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า เหล้าให้น้อยให้เจ้ายายไพ เหล้าให้ใหญ่ให้เจ้ายายขุน มือมงคลของเจ้านางแก้ว หมอกล่าวแล้วซ้ำตืมถวายพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลก เจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเยย ขวัญเอ้ย ขวัญผัวให้เจ้ามาสมเมียนี้ นำถึงยามค่ำให้เจ้าเข้าบ่อนนอนหัวเฮียงหมอน ให้เจ้าหักหอให้เจ้าตั้งหน้าต่อ ทำแต่ความดีความสุขมีเพียงพอบ่น้อย แลงค่ำคอยอยู่สวัสดีก็ข้าเธอ สาธุครับ เป็นจั่งใด ม่วนบ่ <laughs> ฟังก่อนนี่ยามใดคือจั่งกลับเข้าไปในยุคโบราณ ยุคอดีตนะ เมื่อ 40 ปี 50 ปีที่ผ่านมานะครับ กลิ่นอายของวัฒนธรรม กลิ่นอายของความเป็นอยู่ กลิ่นอายของการสู่ขวัญในสมัยโบราณ มันยังติดอยู่ใน จิตในใจอยู่ในตาเฮาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะฮะ สำหรับคนโบราณอายุ 50 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฟังกลอนนี้แล้วคิดฮอดเจ้าของ คิดฮอดอดีตนะ บรรยากาศของการแต่งงาน สู่ขวัญแต่งงานเนาะ ครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แน่เด้อ ฝากไว้นะครับ หรือว่าอยากจะได้บทสู่ขวัญก็โทรเข้ามาครับ 0918325641 นะ เบอร์โทรของกระผมนี่ละ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ได้พร้อมนะครับ 0918325641 นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ